อ่ะมาถึงเรื่องที่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเบียร์ครับ เพราะว่าต้องพูดเลยครับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยใครไปก็จะพบเลยครับว่าเบียร์ญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นชื่อพอสมควรแล้ว
หมอนสุขภาพ เทมซอฟรุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
ก็มีผู้ผลิตรายใหญ่เนี่ยอยู่ไม่กี่เจ้าครองส่วนแบ่งการตลาดไม่ว่าจะเป็นอาซาฮี คิริน ซัปโปโร แล้วก็ซันโตรี่ คือพูดมาเนี่ยผมว่าคอเบียร์หรือคอแอลกอฮอล์เนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วในสี่บริษัทนี้ครับ ล่าสุดครับตลาดเบียร์ในญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเผชิญภัยคุกคามอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือการโจมตีครั้งใหญ่ก็คือการโจมตีทางด้านไซเบอร์นะ พุ่งเป้าไปที่บริษัทอาซาฮีกรุ๊ปครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทผลิตเบียร์รายที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นถามว่ามีอะไรบ้างก็มันทำให้ต้องหยุด นะโรงงานนี้หยุดการผลิตเลย เนื่องจากว่ามันไปโจมตีระบบสั่งซื้อแล้วก็จัดส่งสินค้า พอมันไปโจมตีแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้สินค้าขาดแคลนเนี่ยเพราะว่าไม่สามารถที่จะสั่งซื้อได้แล้วก็การจัดส่งก็พังเนาะมันก็เลยทำให้เบียร์อาซาฮีแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มประเภทอื่นๆของอาซาฮี ไม่สามารถจัดส่งได้ชั่วคราวคือจะเปลี่ยนมาใช้ระบบแมนนวลบางทีมันก็ไม่ทันไงเพราะว่าข้อมูลอยู่ในในในดิจิตอลหมดใช่ไหมการที่เขาจะต้องส่งไปยังเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทลอสันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้จนต้องทำให้พวกเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทหรือลอสันในญี่ปุ่นเนี่ยถึงขั้นต้องประกาศเลยนะว่าเอ่อต้องเตรียมตัวรับมือกับการขาดแคลนสินค้าของอาซาฮีอืมทีนี้บริษัทอื่นอาจจะได้เปรียบนะแต่ว่าอาซาฮีเนี่ยต้องพูดแบบนี้ครับว่า เขาก็พยายามนะจะป้องกันแล้วเขาก็ยืนยันออกมาครับว่าข้อมูลของลูกค้าไม่ได้รั่วไหลนะครับแต่ว่ายอดขายของอาซาฮีเนี่ย ต้องพูดว่าเป็นสัดส่วนครึ่งหนึ่งของยอดขายทั้งหมดในตลาดนี้ก็มันบ่งบอกถึงราคาหุ้นมันบ่งบอกถึง ความต้องการของตลาดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันมันกระทบค่อนข้างใหญ่นะนั้นใครที่ลงทุนเนี่ยก็ลองดูนิดนึงแล้วกันนะมันไม่ใช่เรื่องแค่แค่เรื่องของการบริโภคนะแต่ว่ามันกระทบต่อเอ่อเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเลยถึงแม้ว่าเครื่องดื่มประจำชาติของญี่ปุ่นมันคือสาเกนะแต่ว่าเบียร์หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มาจากกลุ่มของเบียร์เนี่ยมันก็ได้รับความนิยมมากๆโดยเฉพาะกลุ่มของเอ่อวัยทำงานนะครับแล้วก็โรงเบียร์ยักษ์ใหญ่ทั้งสี่รายเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดคือเขาครอบครองส่วนแบ่งการตลาดใหญ่ๆกันแบบตามที่ผมพูดนะแล้วถ้าเกิดว่ากระทบหนักมากๆแล้วยังแก้ไขไม่ได้การส่งออกเบียร์ไปยังภูมิภาคเอเชียเนี่ยก็ยังมีปัญหาด้วยโดยเฉพาะ แบรนด์หลักๆแต่ว่าทางอาซาฮีก็ออกมายืนยันนะครับว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นน่าจะเกิดขึ้นเฉพาะแค่ในโรงเบียร์ที่ผลิตในญี่ปุ่นเท่านั้น โรงเบียร์ที่ตั้งอยู่ที่ตามต่างประเทศนะ อันนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ นั้นคอเบียร์ก็สบายใจได้นะ ว่าถ้าไม่ได้เป็นตัวที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ย ก็น่าจะยังมีบริโภคกันอยู่ตามปกติ แต่ว่าถ้าในญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบกันค่อนข้างหนัก ก็
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน ทรี ดี Orthopedic จาก เทมซอฟ ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก สี่สิบห้า นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำ ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ